เคยอยากกินอะไรแล้วพอไปกินแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ถึงใจไหมอันนี้คือกิน อยากกินสมใจอยากอันนี้เขาเรียกสมใจอยาก สวัสดีค่ะอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อทุเรียนผลไม้ตามฤดูกาลของไทยเราเพื่อนๆก็จะโพสต์ลงโซเชียลบ่อยมากไอ้คนที่อยู่ทางไกลอย่างเราเราก็มีความอยากไงแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีเลยชวนสามีมาตลาดมาหาทุเรียนกินกันไม่รู้ว่าจะได้ไหมตอนแรกในใจคิดว่าอยากจะซื้อทุเรียนเป็นลูกแต่ว่าเราเลือกไม่เป็นเราศึกษาหาข้อมูลมาแล้วแหละแต่ว่าเราต้องไปดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีเป็นยังไงเป็นแพ็คหรือว่าเป็นลูกได้แบบไหนวันนี้ยังไงก็ต้องได้ทุเรียนกลับบ้านมันเป็นความอยากสะสมมานานแล้วยังไงต้องได้กลับบ้านสามีไฟเขียวมาแล้วว่าฉันจะซื้อให้เธอเป็นของขวัญวันแม่นะพรุ่งนี้วันแม่ฝรั่งเศสกินฟรีปีนี้กินฟรีค่ะดีใจต้องได้วันนี้ต้องได้เราจะไปร้านคุณลุงคนลาวเป็นร้านแรกเพราะเราเคยเห็นว่าร้านคุณลุงมีทุเรียนเป็นลูกแล้วก็มีทุเรียนเป็นแพ็คด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันเอาแบบไหนดี อันนี้เขามีซ่อมแซมถนนเห็นไหมคะเขาก็จะมีไฟแดงปลอมเอาไว้ให้เราสลับกันไปทางนู้นมาทางเราหยุดทางเราไปทางนู้นหยุดทางนู้นเขาจะมีเหมือนกัน ก็เป็นไฟแดงเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะตรงไปยังร้านคุณลุงร้านแรกเนี่ยนะคะขอให้มีขอให้มีจะได้ไปเราก็กลับไปเลยจะได้ไปกินเลยฉ่ำๆ คุณลุงก็ขายต้นไม้ด้วยนะ ไม่มีอะทุกคน ไม่มีเลย ไม่มีเลยแล้วเมื่อกี้เข้าไปปากีสถานข้างในก็ไม่มีเลย ไม่รู้ทำยังไงเลยงงเลยเพราะมั่นใจมากว่ายังไงต้องมี เราเอาไงต่อ เราจะไปตามล่าต่อหรือเราจะพอแค่นี้ คาใจอะน่ะ
Y a rien? Et là, t'es à Paris Store.
Les deux. Il n'y a rien du tout.
Oh, mais nulle part.
On va rentrer alors, hein.
Comment on fait alors?
On regarde vite fait
T'es en
t'en fais. C'est derrière là. C'est derrière change.
C'est mamie qui va chercher, c'est pas moi.
Ouais, peut-être aussi après, tu sais, c'est le matin.
อันนี้เราอยู่ตังแฟร์นะคะร้านที่เรามาเมื่อวานก่อนแล้วเราไม่ได้เข้าอ่ะ มายังสดใสกลับยังเศร้าเลย ไม่มีร้านไหนมีเลยพอออกมาเมื่อกี้ก็ ไปทั้งร้านคุณลุงนะคะ แล้วก็ไปปารีสตอร์ไปต่อตังแฟร์ไม่มีสักร้านไม่ใช่ว่าแบบมีเหี่ยวเหี่ยวมีไม่ดีอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนหน้านี้น้องตาเขาส่งรูปมาให้ดูเขาบอกว่ามีทุเรียนมาพี่หญิงมาดูมาดูเอ้เราก็ชะล่าใจไงเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวพี่ค่อยไปเดี๋ยวพี่ค่อยไปมีเวลาค่อยไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีเงินอย่างเดียวมีเวลาหาก็ซื้อไม่ได้กินไม่ได้นะจ๊ะที่ฝรั่งเศสเนี่ย มันจะต้องรอโชคช่วยด้วยรอจังหวะโอกาสที่เขาเอาของมาลงด้วย เราพร้อมมากเราพร้อมกินพร้อมซื้อมากเลยแต่เราไม่มีกิน เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เมืองไทยมีผลไม้ตามฤดูกาลมีผลไม้มีของอร่อยอร่อยกินดีใจด้วยนะคะ วันนี้ก็ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าอาทิตย์หน้าจะมีไหมยังไงก็ต้องมายังไงปีนี้ต้องได้กินทุเรียนฟรีจากสามี เราต้องใช้เวลาตามล่าหาทุเรียนในปีนี้อีกนานแค่ไหน สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธแล้วเราก็กำลังจะ ไป หาทุเรียนอีกเหมือนเดิมกับร้านที่เราเคยไปครั้งก่อน แล้วเรามีแผนสำรองนะว่าถ้าเกิดว่าร้านที่เราไปครั้งก่อนไม่มี ร้านลุงไม่มีร้านปาคริสตอไม่มีตังแฟร์ไม่มี เราก็มีตัวเลือกเพิ่มปาริสตออีกสาขาหนึ่งที่เราเพิ่งค้นพบมาว่าเราขับรถไปไม่ไกลนะคะ เรามีความหวังครั้งใหม่ เราต้องได้กินทุเรียนไปค่ะ นี่เราแห่กันมาหมดเลยนะคะ แห่กันมาหมดเลยทุกคน ลงมาลุ้นด้วยกันว่าจะมีหรือเปล่า น่าจะโชคดีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเล่นใหญ่กันขนาดนี้นะ มาด้วยกันขนาดนี้นะ มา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  มาลุ้นกันมาลุ้นกัน <laughs> เจอแล้ว เพิ่งลงด้วยเพิ่งลงด้วย แล้วก็มีแบบเป็นกล่องด้วยค่ะทุกคน
Là, c'est quoi? Là, c'est quoi ce gâteau-là?
เอายังไงดีอ่ะ อยากได้หมดเลย
Mais ça, c'est celui-là.
เอาแบบนี้สองกล่องหรือเอาแบบลูกหนึ่งดี
Sauvage.
จบเลย จบเลย ไหนแตงโมแตงโมเล็กอยู่ไหน ไม่ใช่แตงโมอันนี้มะเขือเล็กลูกไม่ใช่แตงโม <laughs> ได้แล้วทุกคน ปกติแพ็คละ 25 25 ยูโรนะคะ แต่ว่าคุณน้าใจดีคุณน้าบอกว่า เห็นว่าหามาตั้งนานก็เลยลดให้เหลือแพ็คละ 24 ใช่ไหมเชียรี Elle fait moins cher pour moi.
Oh, 1 euro.
<laughs> Mais ça déjà bien. ไปแล้วนะคะคุณลุง <laughs> ดีใจ ขอบคุณนะคะที่รี Si on fait ça, hop, on laisse comme ça ici.
Non, mais n'importe quoi.
เราเอาเป็นคนดูแลทุเรียนให้แม่นะลูก
ครับ
เมื่อกี้มีเป็นทั้งเป็นแบบลูกที่เพิ่งมาลงแล้วก็แบบแพ็คที่แกะไว้แล้วคราวนี้สามีบอกว่าแล้วแต่เลยจะเอาแบบไหนก็ได้แต่หญิงคิดว่าปัญหาของหญิงปีที่แล้วก็คือหญิงเลือกที่เป็นลูกไม่เป็นอ่ะเพราะบางทีแล้วถ้าเราเอาเป็นลูกแล้วมันสุกเกินไปหรือมันดิบมันยังไม่สุกเงี้ย มันก็จะเสียอารมณ์อีกแล้วคราวนี้พอดีเหลือไปเห็นในตู้เย็นก็มีแบบแกะไว้แล้วแล้วก็ดูภูเขากำลังสวยภูเขาดีเราก็ไม่กดนะเป็นมารยาทเราก็ไม่กดแต่เราก็ดมดูด้วยจมูกเราอะเราก็รู้ว่ามันกลิ่นมันได้แล้วเหมาะแก่การเสี่ยงก็เลยเอาเป็นแพ็คมาดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาแกะแล้วก็เย็นๆฉ่ำๆกินแล้วมันก็จะแบบ เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการเอากลับบ้านแล้วแหละเพราะว่าเราถ้าเราเอาไว้ในรถเราก็กลัวจะมีกลิ่นไงเชลีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้โนอาเป็นคนดูแลทุเรียนนะคะ กลิ่นมันก็จะได้ไม่ติดรถสำหรับคนไม่กินเนาะเราคนกินน่ะถ้ารถมีกลิ่นทุเรียนเราก็โอเคนะเราก็ได้อยู่รถมีกลิ่นทุเรียนได้ไหมได้เนาะมันก็เป็นเหมือนกลิ่นน้ำหอมมาเชลี คนไม่กินเราต้องเข้าใจด้วยอันนี้เดี๋ยวเรารอข้ามไปฝั่งนู้นเห็นรถคันนี้ไหมคะ อันนี้เขาเขียนว่าโอโตริกอนอันนี้เป็นรถที่เอาไว้เรียนสำหรับคนที่จะมาขับรถที่ฝรั่งเศสต้อง เรียนภาคปฏิบัติต้องมาขับรถแบบนี้นะคะจะมีคุณครูอยู่ข้างๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาชิมกัน ได้มาแล้ว เขาก็ห่อมาอย่างดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง รู้แต่ว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นหอมไหมเธอดิ เขาไม่กินด้วยนะเขากินคนเดียวนะ หน้าตาดีมาก ต่อไปเราจะมาชิมกันเมื่อกี้ซื้อมาทั้งหมด2แพ็คแต่ว่าแบ่งให้คุณน้าแล้วก็คุณแม่ไป1แพ็คนะคะเชอรี่บอกว่ากลิ่นหอมมากเลยอยู่ เราเริ่มจากภูเล็กก่อน เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น เราเริ่มจากภูเล็กก่อนกำลังดีนะหญิงว่าซื้อมาแพ็คหนึ่ง500 กรัมก็ครึ่งโล กินคนเดียวก็ เป็นแบบที่หญิงชอบเลยกรอบนอกนุ่มในแล้วพอมันอยู่ในตู้เย็นมันเย็นแล้วมันหอม มัน กรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวให้ดู เป็นแบบนี้เลยที่ชอบ บางคนเขาชอบกินไม่เหมือนกันนะบางคนเขาชอบกินแบบแข็งๆบางคนเขาชอบกินแบบเละๆแต่หญิงชอบกินแบบนี้เลยแบบนี้เลย รู้ใจเลยอ่ะ ให้ดูเนื้อข้างใน ปีก่อนซื้อมาเป็นลูกแล้วแบบเอามาผ่ากินเอง ปรากฏว่าเหมือนกับมันยังดิบอยู่อ่ะแล้วพอมันดิบอยู่แล้วเราก็เสียอารมณ์อ่ะเราก็เลยไม่ได้ ก็เลยกลัวกับการเลือกมากกว่าเรามองไม่เห็นข้างในแต่แบบนี้มาแล้วมันแบบได้เลย ใครไม่กินก็ เสียใจด้วยเนาะ เรารู้แหล่งแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราอยากกินอีกเราก็จะไปซื้อมาอีก อร่อยอ่ะเธอไม่อยากชิมเหรอ
Non, il en reste pas beaucoup, c'est là.
จะบอกว่าจะปะตะเจ้า มันบอกมันมีไม่เยอะเธอกินเลยเธอกินเลย ต่อให้อยากกินได้อยากกินขนาดไหนก็กินเยอะไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวร้อนในเอาให้แบบหายอยาก กินเน้นคุณภาพเราไม่ได้เน้นปริมาณ แบบนี้เลย แบบนี้เลย เม็ดดูเม็ดเล็กนิดเดียวเอง ต่อไปก็ต้องระวังเรื่องการทิ้งนะเพราะว่า คน ที่เขาเก็บขยะหรือว่าถังขยะมันก็จะมีกลิ่นนิดนึงเราก็ต้องมัดปากให้มันดีๆเราก็ต้องเกรงใจคนไม่กินด้วย ในขณะที่เรานั่งกินอยู่กลางบ้านเรามีความเกรงใจคนไม่กิน <laughs> เป็นแฟนเราจะต้องอดทนนะจ๊ะ ไอของเรามาแล้วผู้ใหญ่สุด เราเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวอะ ลูกชิ้นเราเก็บไว้กินทีหลังใช่ไหม เหมือนกันอันนี้ผู้ใหญ่สุดผู้สวยสุดเก็บไว้กิน ผู้สุดท้าย ตัดไปคำโตมากแต่ว่าไม่ถึงเม็ดอ่ะ โอ้ยลืม อันนี้แบบ เลิฟลูโก้
Elle est balèze, ouais. C'est vrai qu'il y en a
หายากเลยจริงๆแบบนี้มันได้เลยไหม มันคือถ้าเราอยากกินแล้วเราต้องกินแล้วมันต้องแบบ เคยอยากกินอะไรแล้วพอไปกินแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ถึงใจนะอันนี้คือกิน อยากกินสมใจอยากอะไรเขาเรียกสมใจอยาก กินก่อนค่อยไปวิ่งทีหลัง มันรู้ใจเลยอะ เลือกมาได้ดีอ่ะ เอามั้ง เอามั้ง มาชิม
ไม่เป็นไร
ชอบไหมเด็ดนัวไหม กัดนิดนึงก่อน ชอบไหม
Papa, en fait, moi, lui, il m'a fait ça. Il m'a
<laughs>
Il m'a lancé.
น้อยเด็ดไม่ชอบ
Arrêtez, arrêtez. Arrêtez sinon vous allez finir ici.
Moi, cette fois, c'est moi le gosse. Non, non, c'est noir trop, trop,
อืม
Allez, Julien, cette fois, c'est moi le gosse.
เขาบอกเขาขอโทษเขาเฉยๆบอกไม่เป็นไรคนเรามีชอบกับมีไม่ชอบใช่ไหม บางคนกินทุเรียนทอดแต่ไม่กินทุเรียนสดบางคนกินทุเรียนสดไม่กินทุเรียนทอดแล้วแต่ความชอบเรื่องมันมีแล้วแต่ความชอบเราไม่ว่ากัน กลับไทย2 ปีก่อนกลับไทยแล้วพักอยู่แถวหน้าโรงแรมเวิลด์ แล้วแบบตอนนั้นก่อนโควิดแล้ว ทัวร์จีนเยอะคนจีนเยอะเขาก็จะจัดการข้างหน้าเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะเขาจะจัดเป็นแบบเป็นเต็นท์ขายทุเรียนขายของไทยของโอท็อปน้ำพงน้ำพริกของอาหารการกินอ่ะเหมือนตลาดทั่วไปบ้านเรา แล้วก็ขายทุเรียนแบบ ไอ้ความที่อยากกินใช่ไหมแล้วก็เออเดี๋ยวเราไปซื้อแบบพูนึงนั่งกินก่อนเข้าโรงแรมเพราะเราอยู่โรงแรมกินไม่ได้ แต่เขาไม่ให้กดไงไม่เขาไม่ให้กดไม่พอเขาไม่เลือกให้ด้วยอ่ะบอกเขาว่าเออจะเอาแบบนี้เขา คือแบบกูขายแต่ว่าแล้วแต่โชคชะตาของยูนะว่าจะได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ซื้อพูนั้น250 บาทจำได้ พูนึงพูใหญ่สวยมาก ไปกัด อยากจะเปลี่ยนอยากจะแบบอยากจะไปขอเงินคืนเลยแบบไม่ได้เลยคืออย่างนั้นอ่ะถูก250 บาทมันถือว่าถูกใช่ไหมแต่ว่าพอเรากินแบบนั้นแล้วมันรู้สึกมันเสียดายเงินอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แต่อันนี้ ไม่เสียดายจริงๆ คือถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เสียดาย อร่อย ขออภัยในความเลอะเทอะ จะใช้แบบส้อมมีดกินก็อะไรอยู่ใช่ไหมกินทุเรียนใช่ไหมคะ หมดแล้ว เปื้อน เปื้อนเปื้อนเปื้อน ก็ไปแล้วนะคะ หมดแล้ว อิ่มแล้ว ไปล้างมือแล้ว เก็บบ้านแล้วก็ต้องไปทำลายหลักฐานทำลายกลิ่นแล้ว ขอบคุณที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะคะ บอกไปหรือยังนะว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ลืมนะถ่ายมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนลืม ใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้ ส่วนที่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ไปล้างมือก่อนนะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย อีกสักชั้นหนึ่ง ปิดปากให้สนิท อย่าส่งกลิ่นนะลูก อย่าส่งกลิ่นนะลูก ถังขยะกัน